ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบักระบบ VPS e r v e r และ ID p a พ k รรับฟาร์แมแบบต่างๆบริการดีบริการทันใจต้องร้านมารู้ช็อปเท่านั้นแถมยังรับกดผลเกมพาร์ทรวมถึงไอเทมต่างๆสุดท้ายดีทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูกถ้าใครสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้าน,นล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับเอาล่ะผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่นา่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคือโรนี่ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะใครที่กำล มีเหล่าเกมเมอร์มากมายที่ใช้งานมากกว่า5้า้านคนซึ่งแอปตัวนี้นะครับผมมีภารกิจประจําวันสะสมเพชรให้ครบตามข้อกําหนดเพียงแค่ลงชื่อเข้าใช้หรือกดดูคลิปวิดีโอสั้นๆก็สามารถรับเพชรได้สูงสุดวันละ60เพชรสะสมให้ครบ172เพชร,พชรสามารถนําไปแลกเป็นโลบัค100โลบัคได้ทันทีหรือถ้าสะสมครบ960เพชรเราสามารถนําไปแลกเป็นโลบัคได้801โลบัคไม่ต้องกลัวนะครับผมแนะว,ว่าจะสะสมเพชรไม่ทันเพราะกิจกรรมนี้จัดระยะยาวอีกทั้งยังมีฟังก์ชันจับคู่แบบรวดเร็วเพียงแค่สาวนรัอ่าว ช่นนนะครับผมะพี่จะเลือกเป็นท่าทางของโลบบอกนะครับผมนะแล้วก็เลือกเป็นท่าทางของแมปบอกฟุตั่นเองนะครับผมนะแล้วก็กดยืนยันไปเลยครับรอสักครู่นะครับโอเคหลังจากเข้ามาแล้วนะครับผมนะฮะเราก็เริ่มทักทายได้เลยนะครับผมนะฮะอย่างเช่นเอ่อฮัลโหลสวัสดีครับเอออย่าแหกปากดิกูเบนนะฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมนะครับผมเราสามารถเร่งความเร็วโดยการกดเลือกเกมนานๆนะครับผมนะแถมยังลบขยะภายในเครื่องอีกด้วยช่วยปิดแอปต่างๆนะครับผมนะที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับผมนะทำให้ไม่ค้างแล้วก็ไม่กระตุุกแบบนนี้้เเลยยปปอไไหวะ ใครที่กำลังมองหาเพื่อนเล่นเกมอย่าลืมไปโหลดแอปเกมมิโก้กันด้วยนะครับหรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมให้5ดาวกันด้วยนะครับผมนะน้องๆใคลิปีโอของเราด้ยครับนะเราบีสปอยบาร์ใหม่อีกแล้วนะครับผมนะฮะจากทางผู้พัฒนาเองเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหมาตั้งแต่เมื่อคืนแต่พอดีพี่ตื่นสายไปหน่อยนะครับผมนะฮะต้องขออภัยเรื่องของข้อมูลกันด้วยทีเดียวเชียวเลยนะครับผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะอยู่ไหนวะนะครับโอ้โหเฮ้้้นนนนนน่่่่าาาจจะะะะะปิงหหััักเเเเลลลลยยยยดดี์ผผผูชชมมมมฮฮโอออออคครรบไขุุญตส หลักการนะครับผมนะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผลเฮ้ยเป็นทางด้านของผลดากอนฟอนเซลูเอาจริงคือเมื่อวานก็สุ่มได้ทางด้านของผลพิษวันนี้สุ่มได้ผลดากอนฟุต เอ้ยดวงอะไรมันจะดีขนาดนั้นเลยครับผมนนอขออนุญาตทิ้งไว้ตรงนี้หน่อยละกันนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ก็ว่าเก็บเอาไปเลยนะครับผมนะฮะโอเคผมใน่ลิปนี้เราจะพาผู้ชมนั้นไปดูสปอยกันนะครับผมนะเป็นยังไงไปดูเลยครับแต่ภาพบาดีอนะครับผมนะฮะเราอยู่ในหน้าทวิตของ ip พด้านั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งเขาโพสมาแล้วประมาณ12ชั่วโมงเอาจริงๆแล้วเนียนะครับผมนะถามว่าพี่ทำไมถึงไม่ทำคลิปตั้งแต่12ชั่วโมงที่แล้วคือจริงๆพี่พีี่่่่่่่นนาาาาาาาจลลัอออยยยยูููครรผผผมมมมมมมเเเพพพพวววงงงงกกกๆๆ้้้้้ชชซึิิแแแื็็ตตตตดไไ จะอธิบายยังไงนะคุณผู้ชมอย่างแรกเลยดีครับผมนะฮะเราจะบอกคุณผู้ชมอนี่ครับว่าในคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสปอยนั่นเองนะครับผมนะฮะมีทั้งความเป็นไปได้และก็ความเป็นไปไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะฮะการคาดเดาในคลิปวิดีโอนี้อาจจะเกิดความผิดพลาดในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้านะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังก,กันเลยนะครับผมแดีชุบฟิชชุบฟิลืนเฮ้ยอย่าพูดผิดป่าวะมันพูดว่าอะไรคุณผู้ชมว่าหลังจากแป้ะบานแล้วเดี๋่วดีครับผมนะฮะเขาบอกว่าฉันได ของงพลันั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะเราสามารถเปิดเผยให้คุณได้ไม่มากนักนะครับผมนะฮะจนกว่าจะมีความคืบหน้ามากกว่านี้แต่นี่เป็นการแสดงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะฮะเพื่อจุดประกายจินตนาการของคุณหลังจากแปลไทยเป็นไทยแล้วนะครับผมนะฮะเขาบอกว่ามีการปรับปรุงนะครับผมนะฮะนั่นจะหมายถึงน่าจะเป็นการรีเวิร์กมากกว่านะครับผมนะฮะในเรื่องของพลังแถมเขายังบอกเองนะครับผมนะว่าเรื่องของค่าพลังเดียร์นะครับผมนะฮะเทียบเท่ากับผลโมจิแล้วก็ลีโอพาดได้เองนะครับผมนะฮะน่าจะโหดไม่เบาเลยคุณผู้ชมฮะแต่ที่เขาสปออออยยกมมมมมมาาาาเเเนนนนนนีี่่คครรรรััับบบผผะะะะะะฮฮปป็ูภพลๆจจึงไสถท เคราะห์ได้เลยนะครับผมแนวะว่ามันเป็นผลอะไรกันแน่นะครับซึ่งส่วนตัวเดียดีครับผมนะฮะมีอยู่ในหัวอยู่ประมาณ3-4ผลด้วยกันนะครับผมนะน่าจะเป็นท่าล่างของผลคอนโทรลหรือเปล่านะค<อ>รับผมนะที่เป็นมีออร่าสีฟ้าแบบนี้นะคุณผูช้ชมฮะหรืออาจจะเป็นผลใหม่ก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะรวมไปถึงท่าล่างของผลฟินดิกมึงจะปรับอีกแล้วหรอไม่น่าใช่นะครับคุณผู้ชมฮะอาจจะเป็นผลอะไรสักอย่างนะ,ะนะครับผมนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมนะฮะว่ามันเเเเเเป็็นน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 นผผผผผลลลลอออะะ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 ไรรรรรรกกกกกกัััััััแ่่คคคคคคคุณูู้้้ชมมมมมมมฮฮฮดดดดีีี๋ยยยวาาาาาาาบบบบบบต์ิึงงงงจท ว่าเป็นธาตของผลลัมโบหรือว่าผลสายฟ้าเลยครับผมนะฮะผลฟินิก์ครับผมแล้วก็ผลคอนโทรลนะฮะก็มีความเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมฮะบางคนเดียดครับผมนะฮะก็บอกเป็นธาตของผลแก๊สแน่นอนนะครับผมนะฮะถามว่าเหมือนผลแก๊สหรือเปล่าก็ก็มีโอกาสที่จะเหมือนนะครับผมนะฮะเพราะว่ามันมีบางสกิลนะครับผมนะฮะอย่างเช่นในคิงเลกาซี่เนี่ยมันก็เป็นธาตุของไฟสีฟ้าถูกไหมฮะเออก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะแต่ดีก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นผลอะไรกันแน่นะครับผมนะฮะอาจจะเป็นผลที่ถูกปปปรรับใใหหหมม่่ือออาจจะเเ็นผลลไย ซึ่งเป็นดาบของซีซ่านั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งซีซ่าเนี่ยเป็นคนใช้ผลแก๊สด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะมีความเป็นไปได้อยู่นะครับผมนะฮะเพราะว่ามันเป็นสีฟ้าเหมือนกันเลยนะครับและยังมีหลายคนนะครับผมนะฮะที่บอกว่ามันเป็น่าตของผลยามาโตหรือเปล่านะครับผมนะฮะอันนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะก็มีความเป็นไปได้อยู่เช่นกันนะครับผมนะบางคนอาจจะบอกว่าเป็นท่าตุของผลมังกรปรับใหม่หรือเปล่านะครับผมนะฮะเพราะว่ามันมีความสีฟ้าเหมือนกันด้วยเออเพราะว่ามังกรไคโดเนียมันเป็นมังกรส นะฮะก็ม <S an> ีความคิดเหมือนกันนะครับผมนะเป็นท่าทาของผลยามาโตหรือเปล่านะครับผมนะจึงมีการพ่นอะไรออกมาด้วยนะครับผมนะฮะเออบางคนก็มีความคิดนะครับผมนะฮะว่าเป็นผลผ่าตัดหรือว่าผลคอนโทรลหรือเปล่านะครับผมนะก็มีความเป็นไปได้อีกเหมือนกันนะครับแล้วคุณผู้ชมเองเลยครับผมนะฮะมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะว่ามันเป็นผลไม้ปีศาจอะไรกันแน่นะครับผมนะฮะจะเป็นผลที่ถูกปรับใหม่หรือจะเป็นผลที่มาใหม่กันแน่นะครับผมแนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคท ว่าไม่น่า,ชาเช้าเลยคุณผู้ชมนะน่าจะประมาณเที่ยงแล้วคุณ okay, <Okay, S 1> ผู้ชมเนี้คคิปวิดูนี้ก็น่าจะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับโอ้โหขยนันปรับหลอเกิน